สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งชานชาลาจะ<ร>าดันขั้วของ <5. S 2> ขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถและโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชลาที่สองขณะน,นี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่85ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอธิวัตสุปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดาทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเพชรบุรีสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะ รถนอนเยอะนะฮะ เคยรถนอนก็มีลงจากรถนอนมาด้วยนะฮะเครื่องปิดกระบวนก็ไม่แน่ใจนะครับอาจจะไปในเรืนะ่องเสื่อมไะ